รอบสื่อมวลชนเหรอ
รอบสื่อมวลชนค่ะ
กินใจมาท่าน พระเวทกดหน้าลงนิดนึงครับโอเค โอเคเนาะคือเปลี่ยนฉากต่อไปใช่ไหม
ลงตัวมากๆเลย
พรุ่งนี้นะขอโทษนะ คือไม่ให้มันอยู่ตรงนี้
ที่หลังเมย์บ้าลูก
วางโค้ให้มันอยู่ตรงนี้
ได้ฝ่าเมย์เด้อ
วางโค้ให้
ให้มู่แม่เมย์
ไม่ใช่ว่าให้มัน
โอเคค่ะให้มู่แม่เมย์ก่อนได้ฝ่าเมย์
แล้วหลัง เข้าใจไหม ไอ้นี่ใครทำให้
คือครูที่เป็นนักสักค่ะ
โอเคใช่
พี่โบตอนขึ้นช้างเป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขนลุกพี่โบมีความรู้สึกว่า เราไม่ใช่ตัวเราเหมือนไม่ใช่ตัวเราใช่เหมือน
ใช่ไหม
บอกไม่ถูกแต่เหมือนไม่ใช่ตัวเราแต่เราขนลุกทุกครั้งเลย
เอาต้องสัมภาษณ์คู่ตัว อะไรเลย
พี่เจมีความรู้สึกยังไงบ้างคะตอนขึ้นช้าง
ขนลุกครับ ขนลุกแล้วก็พอตอนเสร็จปุ๊บแมงปอมาเกาะตรงมือด้วย
อะไรนะ
แมงปอ
แมงปอง
มีแมงปอใช่
แม่ปอ
แมงปอ
มีแมงปอมาเกาะที่มือสอง
แมงปอมาเกาะ
มาเกาะที่มือ
คนด้วยใช่
อ้าว
จริง พอ
มาเข้ามาสื่ออะไรหรือเปล่า
ไม่รู้
พี่
ใช่ไหม
ขนแบบลุก
โบแบบว่า พอพี่โบจับที่แขนเจมส์แล้วก็มีแมลงปอบินมาเกาะที่มือเราสอง
แมงปอมาเกาะ
อืม
คนด้วยจริง
ด้วย
หนูว่าเพื่อนคงจะมาแล้วแหละ
มีแมลงปอมาจริงขนลุกตลอดเลย
จริงๆลงตัวมากเลยทุกคนค่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งคนเป็นลูกนะคะ